วันนี้เรามาทำ เปียรา เปียรา คือขนมปังบด เอามาทำกับน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำซุป เนื้อ น้ำซุปเนื้อก็จะมีไก่ นี่คือไก่แล้วก็เนื้อ ที่เราเอามาทำน้ำสต๊อกนะคะ และนี่ก็คือลิ้นวัวค่ะ จะกินอะไรใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ไปต้มน้ำโบรโด หรือว่าน้ำสต๊อก หรือว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือน้ำซุปนะคะ แล้วเราก็เอามาเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน ไม่ได้ ใส่เครื่องปรุงเยอะ ก็มีพริกไทย นี่ค่ะ เขาก็ใส่พริกไทยลงไป อันนี้เราจะเล่าประวัติให้ฟังว่า อ่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาหารของคนจนนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนยุทธการ ตอนที่ มันพูดไม่ได้เนาะ ตอนที่เขารบกันก็จะไม่มีอาหาร ก็จะได้ขนมปังบด ขนมปังเก่า แล้วก็มาบด แล้วก็มาใส่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็กิน แต่ตอนเนี้ยขึ้นห้างนะคะ ก็คือร้านอาหารดังๆ เขาทำเมนูนี้นะคะ ไม่ใช่อาหารสำหรับคนจนต่อไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็เดือดปุดๆ แล้วเขาก็จะปิดฝานะคะ ลดไฟลงแล้วก็จะปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณสองชั่วโมงนะคะ โอเค เราก็จะเล่าต่อ เราก็จะไปกินกับเนื้อ อ่า เนื้อที่เราต้มเรียบร้อยเนาะ สองชั่วโมงเจอกันค่ะ เราก็จะได้ชิมความอร่อยนะคะ ปิดฝา หม้อนี้คือหม้อที่ ใช้สำหรับทำอาหารอร่อยนะคะทุกคน เขาเป็นหม้อเหมือนหม้อ ที่หนักๆ เขาเรียกอะไรอะ เราไม่รู้ เราก็บ้านนอกบ้านนอกเนาะ รู้แต่ว่าอันเนี้ยมันหนัก แล้วมันก็คล้ายๆเซรามิก แต่มันก็ไม่ใช่เซรามิก แล้วมันก็จะหนักแล้วก็อบอาหารได้อร่อยมากๆค่ะ ตอนนี้เขาก็หั่นเนื้อเตรียม อุ่น แล้วก็ เอามากินกับเบียร์ เนื้อน่องไก่ของเรา แล้วก็ลิ้น เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาดึง อันนี้ออกเนาะ อันไหนที่ไม่โอเค เราก็จะดึงออกทำความสะอาด เสร็จแล้วเราก็จะหั่นมาเป็นชิ้นๆนะคะ นี่ก็คือลิ้นวัว แล้วก็เนื้อ ทีนี้เราก็จะเอาไปอุ่น พร้อมเสิร์ฟกับเปียราของเรานะคะ เห็นไหมคะ นี่ไม่ใช่อาหารสำหรับคนจนนะคะ อาหารสำหรับคนมีตังค์จ้ะ <laughs> ขำๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ